กลับมาต่อกันอีก หลังจากที่ คลิปที่แล้วที่ผม ไลฟ์สดไป คือติดเครื่องได้ แล้วก็ overrun จนท่อ อินเตอร์ตัวนี้ปากเร่งอะไรนะหลุดออกมาแล้วก็เครื่องเขาก็เดินเบาได้ใช่ไหม แล้วผมก็ดับเครื่องแล้วก็ ผมพยายาม สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งให้เขาติดแล้วเขาก็ติดนะ แล้วก็เดินเบาทิ้งไว้3 ชั่วโมง ก็เรียบเงียบดีไม่มีอะไรก็แก๊กก็แก๊กแต่ไม่ได้ใส่ท่อนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้ถอดท่ออินเตอร์ออกมาล้าง ทีนี้ ผมก็ลองค่อยๆแตะคันเร่งเพื่อที่จะลองเร่งเครื่องดูสักนิดหนึ่งแตะคันเร่งได้ยังไม่ถึงมิลหนึ่งเลย ได้ยินเสียงดังแครก เอ๊ะทำไมมันเคก ผมก็เลยปล่อยเดินเบาไว้แป๊บหนึ่งแล้วผมก็มาดึงท่อตัวนี้ออก มันไม่มีน้ำมันไหลกลับออกมาจากตรงเนี้ย นะ ผมก็เลย ลองกลับไปเร่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ดูที่ว่าเขาจะเร่งได้ไหมผมก็เลยกดคันเร่งลึกไปกว่าเดิมประมาณสักเซนหนึ่งอ่ะเขาก็แคลกแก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 กแล้วก็ดับปึ๊ดไปเลย แล้วผมก็มาดึงท่อตัวนี้อีก ก็ไม่มีน้ำมันเลยแห้งแกกเลย เดี๋ยวผมจะลอง ถอดไอ้ pressure limit valve ตัวนี้ออกมาดูสักหน่อยดูที่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะ โอเค ลักษณะเขาก็ มีการทุบกันอะไรอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวลองไปแกะดูซิว่า มีการดัดแปลงอะไรหรือเปล่า พอง้างพับล็อกออกมาก็ใช้ครีมดึงขึ้นที่เขาพับไว้นะแล้วก็ดึงขึ้นมาก็จะเจอชิ้นส่วนประมาณนี้ อย่างนี้ แล้วก็ดูซิข้างในมีอะไร มีสปริง มี แผ่นชิม แล้วทำไมเขาไม่ คลายแรงดันออกไปบ้างเลยหรือว่าแรงดันที่สร้างได้แต่เวลาติดเครื่องแล้วมันก็ มีแรงดันนะ แล้วก็ไหนดูซิมีอะไรตรงไหนอีกมีรูตรงนี้ น่าจะเป็นรูที่โผล่ไปไหลกลับ เดี๋ยวขอพิจารณาก่อน ก่อนจะใส่ pressure limit valve เดี๋ยวส่องดูในรูเขาสักหน่อย รูเขาเป็นลักษณะอย่างไร อ๋อ ก็ไม่มีอะไรข้างในนะครับนะโล่งๆเลย หน้าสัมผัสเป็นยังไงก็ยังน่าจะดูดีอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวมาใส่กันก่อน ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวก็ไขน็อตนะโอเค เดี๋ยวขอดูตรง แป๊บหัวฉีดสักหน่อยดูซิรูเขาเป็นยังไงมีอะไรไหม ก็เดี๋ยวเอาเข็มยาวๆลองแย่ไปดูนะ ปึ๊บแปะเข้าไปนี่แล้วก็วัดระยะ แล้วก็อ้าว เขาไม่มีเช็ควาล์วเหรอหรือว่าวาล์วกันกลับตรงนี้ โอเคเป็นที่รู้กัน เดี๋ยวขอ ลองดูแรงน้ำมันที่พ่นออกมาจากแป๊บหัวฉีดสูบหนึ่งดูอีกทีสิประกอบการตัดสินใจ นะสตาร์ท ทำไมเขาพุ่งแรงแบบนี้อุ๊ยแล้วก็มีควันออกมาด้วย เอาไงดีฝ่าตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวจะเอาปั๊มออกมาดูก่อนปั๊มของมาเร็วตัวเนี้ย เดี๋ยวขอถอดปั๊มออกมาดูเลย ก่อนที่เราจะถอดปั๊ม เชื้อเพลิงแรงดันสูงของ Ford BT50 WL-C คอมมอนเรลตัวแรก ผมยังไม่เคยทำรุ่นนี้ยังไม่เคยถอดปั๊มเชื้อเพลิง ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูภาพในคู่มือซ่อมก่อนเป็นแนวทางกันจะทำไปพร้อมกันเลยผมไม่เคยถอด <laughs> นะดูจากรูป อันนี้จะเป็นเฟืองปั๊มอันนี้จะเป็นสายพานนะครับที่เขาขับกันมาอย่างนี้ดูรูปถัดไป และทีนี้ ก่อนถอดเขาให้หมุน mark ต่างๆให้อยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนให้ตรงตาม mark ก่อนนะครับแล้วก็การถอด ตัว automatic ในการดันตั้งสายพานตัวนี้จะมีขั้นตอนในการถอดตามคู่มือข้างๆนี้ ผมจะแปลคร่าวๆก่อน เขาให้ค่อยๆดันตัวเนี้ยลงมาช้าๆช้าๆเพราะเขาจะเป็นแบบมีแรงดันมีน้ำมันในตัวจากที่อ่านมานะแล้วก็ใช้น็อต ขนาด6มิลเสียบเข้าบล็อกในรูนี้ในตำแหน่งของเขาแล้วก็ค่อยๆถอดออก ต่อไป รูปต่อไปนี้ก็คือชิ้นส่วนที่คาดว่าเราจะต้องถอดตั้งแต่มูเล่ด้านหน้านี่เลย ตัวนี้จะเป็นเฟืองที่ว่าไปขับสายพานแคมชาร์ปข้างบน ตัวนี้จะเป็นเฟืองปั๊มที่อยู่ภายในชุด เฟือง timing ตัวนี้จะเป็นฝาด้านหน้า ตัวนี้เป็นฝาชั้นที่2ตัวนี้เป็นเรือนปั๊ม ที่สำคัญคือตัวนี้เขาจะเป็นเฟืองกรรไกรเฟืองที่มี จะต้องก่อนถอดจะต้องใช้วิธีน็อตล็อกไว้ ถ้าเราจะถอดเฉพาะตัวนี้ออก แล้วทำเครื่องมือพิเศษดันถอยหลังไปนี่โดยที่ไม่ถอดชุดนี้ จะได้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูรูปเฟืองตัวนี้รูปขยายอีกนิดนึง นี่ครับตัวนี้จะเป็นเฟืองที่ว่าไปต่อเข้ากับแกนตัวเรือนปั๊มเนี่ยเขาจะเป็นเฟืองกรรไกรมีจะต้องใช้น็อตล็อกด้วยเนี่ยปัญหาของเราที่ถ้าเราจะไม่ถอดชุด ฝาครอบด้านหน้าออกเราจะถอดได้ไหม ไปดูหน้างานกัน แล้วก็เพื่อความสะดวกในการทำงานและก็การถ่ายทำคลิป ผมก็จะถอดหม้อน้ำถอดชุดสายพาน พัดลมสายพานแอร์ออกนะครับเพื่อความสะดวก ในการทำงานเพราะเราก็ยังไม่เคยต่อไป หมุน mark ให้ ตำแหน่ง ร่องบากของมูเล่หน้าตรงกับตำแหน่งที่จุดชี้เครื่องหมายนี้แล้วก็หมุน แล้วก็จะมาตรงกับจุดนี้ร่องบากตัว V ตัวนี้ตรงกับปลายแหลมสามเหลี่ยมตัวนี้ นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าจุด ตัวนี้จะต้องขึ้นด้านบนในแนว 12 นาฬิกานะครับ ต่อไปก็ mark ขีดตัวนี้ ขีดตัวนี้เอามาตรงกันจะสังเกตได้ว่า จุด dowel pin ตัวนี้ ชี้ขึ้นเป็นแนวตั้ง 12 นาฬิกาฝั่งตัว I แล้วก็ฝั่งนี้ จุด dowel pin จะชี้ขึ้นตรงแนวตั้งฝั่งตัว E ตัวนี้ว่างนะครับ ตัวนี้ก็ว่างจะได้ตำแหน่งนี้ต่อไปก็ คลายน็อตตัวนี้ คลายน็อตเบอร์ 14 ที่ลูกรอกตั้งสายพานเล็กน้อย ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ 10 ค่อยๆกด ลงไป เตรียมน็อตขนาด 6 มิล ไว้เสียบ ล็อกรูนี้ กดลงไปช้าๆเพราะว่าเขาจะเป็นแบบแรงดันน้ำมัน กดลงไปช้าๆช้าๆแล้วก็แหย่น็อตเบอร์ 10 6 มิลไว้จนกว่าจะเจอรู ล็อก ก็ช้าเจอแล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ปล่อย น็อตเขาจะล็อกไว้ นี่ แล้วเราก็ถอดน็อตเบอร์ 14 นี้ออกกับเบอร์ 10 นี้ออก ใช้บล็อกเบอร์ 14 ถอดน็อตลูกลอกกลิ้งสายพานออก ถ้าเราจะใช้สายพานเส้นเดิมก่อนถอดทำเครื่องหมายทิศทางการหมุนไว้ แบบนี้ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เขาชุดสายพานไทมิ่งเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ปลดสายพานออกมา โอเคเรียบร้อยเอาไปเก็บ แล้วใช้บล็อก T30 ถอดน็อตยึดเฟืองขับเพลาลิ้นออกน็อตมีทั้งหมด6ตัว แล้วก็ ดึงออกมา น็อต6ตัวจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็ จุดปัญหาของเราก็คือเจ้า ชุดนี้เราจะถอดออกได้ไหมอย่างไร แล้วใช้ เครื่องมือพิเศษ ทำขึ้นมาเอง ล็อก เฟืองตัวนี้ไว้ให้อยู่กับที่ แล้วโดยใช้น็อตหกเหลี่ยมที่ยึดของเขานี่แหละใส่เข้าไป2ตัว แบบนี้ ใส่เข้าไป2ตัว แล้วก็ใช้น็อตเบอร์ 10ล็อกติดมุมนี้ไว้1ตัวแล้วก็ล็อกติดมุมนี้ไว้ แล้วก็ไขให้แน่น ก็จะได้เป็นลักษณะนี้แล้วก็นำตัวดูดลักษณะนี้แล้วก็น็อตเบอร์ 10ยาวประมาณนี้ ใส่หัวอย่างนี้ มาใส่เข้าไป แล้วก็ยึดเข้าไปกับน็อต เล็งให้2ตัวก็พอเพราะว่าตำแหน่งได้แค่นี้ นะ เราก็จะได้ตำแหน่งชิ้นงานเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มา ถอด ท่อน้ำมันถอดท่อน้ำมันหลังปั๊มออก แล้วก็ดึงปลั๊ก SCV ดึงปลั๊กเซ็นเซอร์อุณหภูมิออก แล้วก็ถอดน็อตที่ยึดเสื้อปั๊ม3ตัวน็อตเบอร์ 12ลักษณะนี้ออก แล้วก็มาด้านหน้าครับ เตรียม ดูดออกมา ดูซิว่าจะได้ไหม มาดูกัน ค่อยๆไขดึงออกมา ดูซิว่าจะหลุดไหม โอเคครับ ดันออกไปแล้ว เดี๋ยวสักครู่ไขก่อน จะเห็นได้ว่า ตัวเรือนปั๊มเริ่มถอยออกมาหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะลองไขให้ดู นี่นะครับเขาเริ่มดันออกมาแล้ว ถอยออกมาแล้วดันได้แล้วนั่นเห็นไหมครับผมดันอยู่เรื่อยๆ ทีนี้ ตอนใส่เราจะเล็งกันยังไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวออกมาก่อนเนาะเรื่องใส่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะเนี่ยดันออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะดึงออกมา ครับหลุดออกมาแล้วก็จะ ได้ออกมารูปร่างนี้ ติดอะไรเอ่ย ติดท่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดึงออกมาให้ พลิกพลิกงัดงัดบิดบิด เขาขึ้นมา อึ๊บ นี่นะครับได้ออกมาแล้ว หนักน่าดูเลยหลังจากถอดออกมาได้แล้วเรามาดูลักษณะทางกายภาพรอบๆก่อนบันทึกไว้เป็นข้อมูล ลักษณะแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูให้ทั่ว นะ ลักษณะนี้ ต่อไปดูด้านนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า ทำไมลักษณะตรงเนี้ย เขา มีรอยอะไร ยับเยินไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ทำไมเป็นรอยแบบนี้อันนี้บันทึกไว้เป็นข้อมูลก่อนนะ จะว่ากัน ถ้าอย่างนั้นวิดีโอนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซ่อมปั๊มเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่กันแล้วก็พิสูจน์กันขอบคุณครับทุกคน